รู้หรือไม่ ทำไมคนจำนวนมากถึงเชื่อว่าแมวดำเป็นลางร้าย แล้วทำไมในบางประเทศกลับมองว่าแมวดำคือเครื่องรางนำโชค วันนี้เราจะพาไปไขปริศนานี้กัน รู้หรือไม่ เรื่องเล็กๆ ที่คุณมองข้าม อาจซ่อนความจริงที่คุณไม่เคยรู้ สวัสดีครับ นี่คือรายการรู้หรือไม่ เพราะบางเรื่องรู้ไว้ไม่เสียหาย รู้หรือไม่ ทำไมคนจำนวนมากถึงเชื่อว่าแมวดำเป็นลางร้าย แล้วทำไมในบางประเทศกลับมองว่าแมวดำคือเครื่องรางนำโชค วันนี้เราจะพาไปไขปริศนานี้กัน เรื่องราวของแมวดำในฐานะลางร้ายนั้น มีรากฐานมาจากยุโรปในยุคกลาง โดยเฉพาะช่วงล่าพ่อมดแม่มด ในเวลานั้นผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด มักจะเลี้ยงแมวไว้เป็นเพื่อน และหากแมวตัวนั้นเป็นแมวดำ ก็จะถูกมองเป็นวิญญาณปีศาจหรือสัตว์เลี้ยงของแม่มด ความกลัวนี้ฝังรากลึกจนกลายเป็นความเชื่อของคนยุคต่อมา แล้วทำไมต้องเป็นแมวดำ สีดำมักถูกเชื่อมโยงกับความลึกลับ ความมืด ความตาย ในทางจิตวิทยา สีดำเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เรามองไม่เห็น พอผสมกับนิสัยแมวที่เงียบ ซุ่มเงียบ เดินเบา ก็ยิ่งทำให้คนรู้สึกไม่ไว้ใจ และด้วยอคติจากยุคกลาง ก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเห็นแมวดำตัดหน้ารถ หรือเดินผ่านเท่ากับโชคร้ายทันที แต่รู้หรือไม่ว่าในหลายประเทศ เช่น ญี่ปุ่น อังกฤษ สกอตแลนด์ แมวดำกลับเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคดี เช่น ในญี่ปุ่น การที่แมวดำเดินเข้าบ้าน หมายถึงความมั่งคั่งจะเข้ามา หรือในสกอตแลนด์ ถ้าแมวดำมานั่งที่หน้าประตูบ้าน หมายถึงจะมีโชคลาภ นี่แสดงให้เห็นว่าความเชื่อเกี่ยวกับแมวดำนั้นไม่ได้มีแค่ด้านลบ แต่มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรม และบริบททางสังคม ในโลกยุคใหม่ หลายองค์กรก็เริ่มรณรงค์ให้เห็นคุณค่าของแมวดำ เพราะความเชื่อผิดๆนี้ทำให้แมวดำถูกรับเลี้ยงน้อยกว่าแมวสีอื่น ลองคิดดูสิ ถ้าเราเกิดในอีกประเทศหนึ่ง เราอาจจะมองแมวดำในมุมที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง สิ่งนี้สะท้อนอะไร มันบอกเราว่าความเชื่อไม่ใช่ความจริง และการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่อ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ใหม่ๆ แล้วคุณล่ะ มองแมวดำเป็นลางดีหรือลางร้าย คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องราวรู้ไม่รู้ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดความรู้สนุกๆ แบบนี้